อยู่จากช่องแม่บ้านเจ้าปัญหานะคะ วันนี้ก็มาแนะนำนะ เทปกาวอลูมิเนียมนะ ก็คือเป็นเทปฟอยล์อลูมิเนียมนะ เป็นเทปฟอยล์อลูมิเนียมกาวยางบิวทินนะ ซึ่งแบบเหมาะมากๆสำหรับการแบบซ่อมแซมหน้าต่างประตูหลังคาซ่อมแซมแบบ ที่รั่วซึมอะไรแบบนี้นะ ท่อที่แตกนะทุกคน ท่อน้ำที่แตก คืออันเนี้ยต้องมีติดบ้านไว้จริงๆนะ เพราะเวลาที่มีท่อแตกหรือแบบมีอะไรที่มันแตกอ่ะ มันโอ้โห มันต้องรีบวิ่งแบบมาอุดรอยรั่ว อุดรูรั่วของน้ำใช่ไหมคะ มันเป็นอะไรที่แบบน่าตื่นเต้นมากเวลาท่อประปาแตกหรือว่าท่อน้ำรั่วนะ คืออันนี้นะสามารถปะรอยรั่ว คือมันทั้งกันน้ำทั้งกันความร้อนด้วยนะ คือกาวทั่วไปนะ แบบพวกเทปกาวทั่วไปอ่ะ ถ้าโดนน้ำก็หลุดแล้วนะ หรือถ้าโดนความร้อนใช่ไหม กาวก็จะหายไป ก็จะหลุดเหมือนกันนะ แต่เทปกาวรุ่นนี้นะทุกคนสามารถติดท่อระบายน้ำติด อันนี้นะคือเวลาที่เป็นซิงค์ล้างจานหรือซิงค์อ่างสระผมนะ ตัวเนี้ยตัวที่เป็นตัวท่อนะ เป็นพลาสติกอ่ะ มันมักจะแบบว่าเป็นรูหรือว่าแตกหักง่ายนะ อันนี้เลยทุกคน <laughs> พันไปแบบไม่ใช่ช่างนะ พันแบบ ไม่ให้น้ำมันรั่วโอเคเลย <laughs> เราก็แบบปะปะปะไปนะ มันก็โอเคนะทุกคนน้ำมันไม่รั่วจริงๆนะ คือเทปกาวเนี่ยมันเป็นเทปกาวอัปเกรดมีความทนทานต่อการกัดกร่อนนะ แล้วก็ทนน้ำทนความร้อนปิดผนึกได้ดี มีหลายขนาดหลายแบบนะ คือต้องดูที่ว่ามีหน้ากว้างเท่าไหร่หรือว่าความยาวเท่าไหร่นะ เวลาเลือกซื้อนะ สามารถซ่อมแซมรอยแตกหัก รอยรั่วจะเป็นหลังคารั่วประตู หรือว่ากำแพงหรือว่าพื้นที่มันร้าวนะ สามารถที่จะเอามาปิดได้เลยนะ ปิดแล้วเราค่อยทาสีทับก็ได้นะ นอกจากกันความชื้นกันความร้อนแล้วก็คือสามารถติดกับวัสดุใหญ่ๆได้นะ ก็คือไม่ว่าจะเป็นอิฐเป็นก้อนหินอะไรแบบเนี้ยนะ ติดได้แบบโหแบบว่าสามารถยกได้เลย คือติดเหนียวแน่นมากเหนียวมากมากๆเลยนะ แค่ลอกกระดาษกาวแล้วเราก็ติดในส่วนที่เราอยากจะใช้งานได้เลยนะ ปลอดภัยทนทานมาก คือขอบอกว่ามันเหนียวมากๆ มือนี่ก็เหนียวเลยนะ เนี่ยนะถังน้ำที่รั่วนะ สามารถเอามาแปะนี่คือน้ำหยุดรั่วเลยนะ แล้วที่กันความร้อนนะ คือเวลาที่ต้อง เอาไปไว้ที่แบบว่าแดดจัดๆนะ คือถ้าถังน้ำอยู่นอกบ้านนะ ไม่ว่าจะเป็นหลังคาหรือว่าเป็นกำแพง